ตอนนี้อยู่กับพี่วัดคลองถมนะครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนมาพิสูจน์นะครับว่าการเปิดเทปเนี่ยนะครับเวลาพี่วัดจัดรายการเนี่ยเปิดจากเทปจริงหรือเปล่า แล้วเวลาที่ต่อเพลงเนี่ย
ต่อยังไง
กอยังไงต่อยังไง
อ่ะ
ตอนนี้ต้องใส่หนึ่งม้วนก่อนใช่ไหม
เอาละอันไหนมาก็ได้ครับตั้งแต่ต้นใช่มา
อะไรก็ได้นะโอเค ผมจะเริ่มต้นที่ Modern Dog
เพลง
อ่ะอันนี้อันนี้คือง่ายง่ายคือเพลงแรกนี่ง่าย
อ่าเพลงแรกเอาเพลงที่
บุษบา
บุษบาเพลงแรกนะมา
บุษบาง่ายอ่าไปครับบุษบาครับ ดูครับ โอ้โหนี่คือเครื่องเขานะฮะ
รอใช่เครื่องกรองมันจะเป็น auto stop นะครับถ้าเกิดมันหมดหน้ามันจะ auto stop
อ๋อ มาแล้วครับ
มาแล้วนี่ประมาณนี้ครับ
เอาแล้ว ตอนนี้เราเปิดบุษบาอยู่
ใช่
นะทีนี้ก็ช่วงพี่วัดจัดรายการนี้ก็จะเปิดไปเปิดไป
ใช่ก็จะหาใช่แล้วก็จะหาไปว่าจะเอาเพลงอะไรก็จะไล่ไปไล่ไปประมาณนี้
ไลฟ์ไป โอเค วันนี้ผมท้าพิสูจน์ได้ไหม
ได้ครับ
ผมขอลองของเลย
ได้ครับ
เดี๋ยวจบเพลงนี้เดี๋ยวผมเลือกขอเลือกเพลงมาเปิดต่อให้แต่พี่วัด
ได้ครับ
search ฮะ
ได้ครับ
search นะอ่าโอเค จบบุษบา ผมไปลาบานูนต่ออ่าเดี๋ยวผมเลือกเพลงก่อนนะ ผมจะเลือกเพลงนี้ใจง่ายเพลงที่สามพี่วัดฮะเพลงต่อไปผมขอ
ครับผม
ใจง่าย
ใจง่ายใน
ลาบานูน
A เป็นที่สามโอเค
อ่าลองดูวิธีการหน่อย
อุ้ย ตรงเลยนะเนี่ย
เฮ้ยจริงเหรอ
น่าจะเพิ่งเปิดใจง่ายไปหรือไม่ก็เปิดเพลง หรือไม่ก็เปิดเพลงอย่าลำบาก
อ๋อโอเค เฮ้ย
เสร็จแล้ว
เดี๋ยวนะ นี่คือใจง่ายพร้อมแล้วเหรอ
พร้อม พร้อม
สิบ สิบกว่าวิ สิบวิยังไม่ถึงด้วยนะ โอ้โหพี่พี่วัดขนลุก ขนลุก
Three four
เฮ้ย ผมว่าฟุกนะอีกสักอีกสักเพลงนะ
ได้ครับผม
อีกสักเพลงนะ
ได้เลยฮะ
เอาละวะ โอ้ยเพลงอะไรดี โลโซนะลองดูนะอันนี้หน้าบี เพลงสาม คุณเธอ คุณเธอลองดูนะฮะ มาพี่วัดฮะเพลงต่อไป หน้าบีนะเพลงที่สามฮะคุณเธอ
ครับผม ครับผม
อ๋อในระหว่างที่เขากอไปเนี่ยเขาก็จะดูนะฮะว่าเพลงเพลงไหนเป็นเพลงไหน แสดงว่านี่ก็เราก็ต้องจำ intro ด้วยเนาะพี่เนาะแต่ละเพลงใช่ไหม
ใช่
เสร็จแล้ว
ใช่ จะประมาณนี้ครับ
โอ้โห เฮ้ย เทพนะฮะนี่ถึงบอกว่า เทพ TikTok ในด้านการเปิดคาสเซ็ตจริงๆนะคนนี้นี่คือมือหนึ่งแล้วฮะ สุดยอดนะนี่คือวัดคลองถมนะฮะ
มัน มันต้องใช้ประสบการณ์แล้วก็เราจะมองออกว่าเนื้อเทปเท่านี้มันน่าจะอยู่ประมาณเพลงนี้เท่านี้
ครับ อืม
ประมาณนี้ด้วยความเคยชินครับ
ฮะ
หลายๆคนก็ทำได้แต่ว่าต้องใช้เวลา
ครับ
อ่าอย่างอย่างอันเนี้ย อันนี้น่าจะเป็นเพลงที่สอง เพลงที่สองเพลงที่สองมันเพลงอะไรอย่างเงี้ยก็กะอันเนี้ยเพลงที่สองน่าจะเป็นเพลงที่สองกลางๆเพลงอาจจะจบเพลงที่สองมันมาดก็ได้
ฮะ ฮะ ครับ
จะประมาณนี้อันเนี้ยลองดู
เดี๋ยวนะ สมมติว่าดูนี่นะอันนี้คือ อ๋อมันก็ดูเนื้อเทปเอา
ใช่ประมาณนี้มันจะขีดบอกถ้าเป็น
มันก็จะมีจริงๆอ่ะ บางม้วนมันจะมีขีดบอก
ใช่ถ้าเป็นถ้าเป็นเก้าสิบจ๋าจะมีขีดบอกแล้ว
โอเค
ใหม่ๆจะไม่มีแล้ว
อ่าอันนี้มันอ๋อมันก็จะพอพอกะได้ประมาณหนึ่งแต่มันก็จะไม่เป๊ะเราก็มา
ได้ประมาณหนึ่งแต่ว่า
recheck ฟังอีกทีหนึ่ง
อีกทางหนึ่ง
ว้าว
อันที่กดป๊อกแป๊กคือฟังเสียงเอา
โอ้โห
คลิปนี้อาจจะเป็นไขข้อสงสัยได้ว่าว่าเราเราจริงหรือเปล่าในการที่เราทำรายการแบบนี้คือ
อ่าโอเค ฮะ นี่
เพราะว่าถ้างั้นมันไม่มีเยอะมันก็ไม่มีความหมายใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
มีเยอะเพื่อไม่ได้เปิดมันจะมีความหมายอะไร
ใช่
แต่เสียงคาสเซ็ตมันจะมีความสุขตรงนี้ว่า มันไม่รู้ว่าเปิดไปมันจะมี อาการอะไรขึ้นมาเราไม่รู้
อืมอืม
อาวุธลับผมคือ ครับแล้วก็
<laughs> อ๋ออันนี้ไว้ทำอะไรพี่
อ่า
อันนี้คือเช็ดเช็ดหัวเทป
หัวเทปถูกต้อง
อ่าเช็ดเช็ดหัวเทปรู้อันนี้ต่ออันเนี้ย
อันนี้คือเอาไว้ ปรับความต่ำความอ่าเนื้อเทปให้มันกินกับหัวเทป
อ๋อโอเค
เราต้องฟังเราต้องรู้ด้วยว่าเอ้ยเสียงนี้ไม่ใช่แล้ว
ครับ
เราก็ใส่มอนิเตอร์ฟังแล้วก็หมุนตรงนี้
ครับ
สังเกตเสียงมันจะขุ่น เห็นปะ
อ๋อใช่ใช่
อ่าเสียงจะขุ่นนี่ก็ฟัง
โอ้โห นี่ต้องไปลึกขนาดนี้เลยเหรอฮะเนี่ย
ใช่ไม่ได้คาสเซ็ตมันต้องให้ใส่เห็นไหม
ครับ
สังเกตหลายๆคนเข้าใจว่าผมปรับ speed ไม่ใช่
เออ
มันจะปรับหัวเทปให้มันต่ำสูงต่ำในเพื่อจะให้กินเนื้อเทปเท่ากัน
อืม
เสียงมันจะ balance จากมอนิเตอร์อ่ะ มันจะ balance อย่างนี้
ใช่ใช่
อ่าจะประมาณนี้
ชัด
ชัดมากซ้ายขวาเท่ากัน
ชัดเลย ใช่ชัดเลย
ประมาณนี้นี่คุณคุณช่องคุณคนแรกนะเนี่ยที่มาดูเนี่ยใช่ผมไม่เคยให้ใครถ่ายหลังบ้านเลยนี่คือเรื่องจริง
โคตรจ้าบ ช่องแรกเลยเหรอ ไอ้ยา
มีน้องป๊อปในกตี้มาจัดรายการเขาก็ไม่เคยถ่ายวิธีการแบบนี้
ฮะ
เขาแค่จะนำเสนอผมว่าผมทำอะไรอย่างเงี้ย
เอาและหลังจากนี้นี่ความลับเปิดเผยแล้วฮะพี่วัดคงถมฮะ
ก็คือจริงๆมันก็ไม่ได้เป็นความลับทุกคนก็ฝึกได้แต่ว่า
โอเค
เราก็จะเอ้ยมันเท่านี้นะเพลงประมาณนี้เรารู้เลยว่าเนื้อเทปหนาเท่านี้แต่ไม่ได้แม่นนะ
อืม ครับ อืม
แต่ละพี่ๆหลายคนถ้าถ้าถ้าเล่นเทปจะรู้อยู่แล้วแหละแต่อาจจะไม่แม่นเราก็ต้องกอเพื่อจะให้ช่วยฟัง
อืม แต่เอาเข้าจริงนะต่อให้ใครไปทำเนี่ยไม่ง่ายครับมันต้องใช้ความชำนาญโคตรๆครับพี่
ใช่ ใช่ใช่ต้องโฆษณา
ไม่ง่ายครับอันนี้